สวัสดีครับ นี่ก็ มาพ้อกับลูกชายหล่าบาเบสอีกคือเก่านะครับเนาะแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เอาไปตกปลาดอกครับก็ว่าสิเฮ็ดหนูเพราะว่าได้หนูมาเมื่อคืน เดี๋ยวนี่ครับย่างแล้วย่างแล้วเรียบร้อยแต่ว่ากับบ่ได้ ให้เบิ่งขั้นตอนการย่างเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็เดี๋ยวสิได้สับ สับหนู ก้อยหนู คือสิแซ่บ เดี๋ยว แซ่บแท้มื้อนี้คั่นใส่หมดแดงแซ่บๆ บรรยากาศหน้าบ้านเนาะอาจจะมีรถแล่นผ่านไปผ่านมาแหน่จักหน่อย ใส่ไงมาไล่แมงวัน ได้หนูมาหนูใหญ่ตัวหนึง โอ้ใหญ่ครับพี่น้องนี่ เต็มจานเลย เขาสับหนูแล้วเอามาหั่นผักต่อเนาะ อยู่หน้าบ้านเด้อพี่น้องมื้อนี้ มีเสียงรถ ไกลไปไกลมาแหน่จักหน่อย หั่นผักก่อน จักหน่อยหั่นมดแดงมา ครับบัดนี้ก็ ขั้นตอนต่อไปคือ คั่นมดแดง แต่ว่าจากมดแดงไม่ใช่ดอกเด้อ หาก่อน พี่น้องเลย หกกระดอกสองสามหั่งคือสิพ่อพอดีแหละ เดี๋ยว จังไหนกะ เดี๋ยวผมคั่นมดแดงก่อนเนาะ หนูกะ ในหม้อ โอ้ย กัดข่อยกับบัดนี้ โอ้ยขัน หมดกะกัด อยากกะอยากบาดนี้ อื้อ
โอ้ย
เฮ้ยเนาะ โอ้ หมดกัดหมดกัด
มันมันมีหมอห้อง
ปิดก่อน ครับ ต่อไปนี้ครับขั้นตอนขั้นตอนของการปรุง ใส่เกลือลงไปจักหน่อย มันสิเข้ม ข้าวคั่วด้วยพี่น้องเด้อข้าวคั่ว ข้าวคั่วครับ
น้ำตาลมันหนา
ผงชูรส ลงไป
ไปน้ำตาล น้ำตาลขาว
บักพริกผง บักพริกผงลงไปน้ำ ครับขึ้นมันขึ้นจิเผ็ดอ่ะ ปิดก่อน น้ำปลาลงจักหน่อย มันต้องขึ้นมาแล้ว
อี
คนโอ้ยแข็งนะพี่น้อย
อะไร
แข็งคักแข็งคักมึง อืม จะแซ่บให้ เดี๋ยวชิมนะพี่น้องเนาะ แซ่บบ่ดอก ชิมกันเนาะ อืม แซ่บเลยพี่น้องแซ่บแล้ว โอ้ยหมดไปยังน้ำมากัดอยู่ หอมลงกินได้ แซ่บครับพี่น้องเลย ชิมจะคำให้อืม ปั้นข้าวเหนียวห่อนๆเนาะ อืม อืม ได้แซ่บใช่ปะ นี่น้องแล้วเหรอเอาตักใส่จานมัน เอ้ย นี่นี่ เตรียมจานพี่น้อง แซ่บคักอีหลี ก้อยหนู ไว้กันฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้ำเนยด้วยครับเด้อ กันคลิปนี้กัน มีแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ